สวัสดีครับ วันนี้ผมมี trick เล็กๆ น้อยๆ มาแนะนำนะครับ โดย trick แรกก็คือการ soft reset นะครับ ซึ่งปกติอะ ถ้าเราเล่นในโทรศัพท์เราสามารถกด ตรงนี้แล้วก็กด reset ได้เลย แต่ถ้าเราเล่นในเกมบอยมันจะเป็นแบบนี้นะครับ soft reset ก็คือให้กด select start B A นะฮะ มันจะ อ่า รีเซ็ทเกมใหม่แบบนี้ แล้วก็ อันที่สองก็คือการเคลียร์ save นะครับ เราสามารถเคลียร์ save แบบตอนแรกมันจะมี save ข้างบนแบบนี้ใช่ไหม save new game แล้วก็ option ถ้าเราจะเคลียร์ save ให้เรากด ลง B select ไม่ใช่นะครับ ผมกดผิด เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ แป๊บนึง ต้องกดว่าขึ้น B select นี่แบบนี้ แล้วก็จะถามว่า clear all save data ไหม ถ้า yes เนี่ยพอเคลียร์เสร็จแล้ว save save ที่เรา save ไว้มันก็จะหายไปทั้งหมดเลยนะครับแบบนี้ นี่ new game แบบใสๆเลย โอเค ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ สวัสดีครับ